สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งทุกคนทุกคนจ้า <laughs> วันนี้ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าหนาวมากนะวันนี้หนาว ทุกคนหนาวปะ แถบแถวบ้านของ FC หนาวไหม มันเย็นอะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อซ้ายโท6นะคะทุกคนค่ะ เนี่ย วิ่งงาน ขึ้นถนน แต่ก็ ไม่หลายเที่ยวเท่าไหร่หรอกค่ะ ไม่หลายเที่ยวนะแต่ดู รถเฮเนตมา3 คัน <laughs> เดี๋ยวรถบริษัทมาอีก1 คัน4 คัน ก็เรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ งานก็เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยว อ้าว อาบน้อย เทส เทปากทางก่อนใช่ไหม เทปากทางก่อนนี่พี่เดชเทปากทางก่อนเหรอ ไปเลย เอาเหรอ อ๋อใส่ไปพร้อมกันโอเคโอเค อ๋อ มันจะได้กระชุ่มกระชวยนะเวลาทำงานได้กระชุ่มกระชวยหน่อย บ่อนี้ก็ หัวหน้าเคยมาขุด แต่ที่เราขุดไม่เสร็จเนาะมันเข้าฤดูฝนก่อนทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ก็ มันหมดฝนแล้วเราก็มาเก็บงานกันมาเก็บงานเก็บสระให้เรียบร้อยเนาะพอดีเราได้งานหลวงด้วยค่ะเราก็เลยมันก็ไม่ไกลเนาะ วิ่งจากหกเหนือโอ้หกใต้ โทหกใต้ไปโทหกเหนือจากก็ไม่ไกลก็พอดีเลยก็เลยมาเก็บงานบ่อนี้ด้วยไปในตัวเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยจะปีใหม่แล้วทุกคน ได้ยังแก้มได้ยังซ้อยเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดได้หยุดก็เอาให้มันสุดเวียงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดอัน บ่ได้หยุดอันเจะพึ่งกับหัวหน้าโจทย์ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ ให้เหตุงานก็ ให้ แบบใดล่ะให้มีความสุขกับการทำงานเด้อค่ะทุกคนจ๋า สีเหลือง เหลืองอารามก็งามของเราอีดีเด้อละเนาะ เอ้ย เถ้าแก่เนต เถ้าแก่เนตซื้อรถแต่ละคันนี่มีแต่งามๆเลย เหลืองอาราม ปกติ คันนี้สิเป็น แชมแชมครับ แต่แชมแชม ต้องไปขับแมคโคร พอดีว่า งานแมคโครของแชมแชมออกเนาะ ของทีมแชมแชมออก แกเนตเลยได้ไปหา คนมาขับใหม่ ซื้อหยังอันนี้เจ๊พึ่งกับบ่ฮู้จักเพิ่นดอกเด้อค่ะ อ่ะ หัวหน้าจร๊ยสายจกค่ะ จกใส่เข้าไป โอ้ย ตาเพิ่น จ้ะ ไป อึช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  เอาจังมาลุ้นกันเด้อทุกคนจ้า บอบอนี่สิแปรนบอเพราะว่า น่าจะต้องเอาเลิกลงไปอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ต้องเอาลึกลงไปอยู่เนาะ โอ้ยแชะได้นั่น ตักนี่แชะได้นี่ ตาตาเอ้ยตาตาคนเกตนี่ <laughs> อาบหน่อยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> อีหยังก่อ รอ <laughs> โอ้ย บ่มีไฟหยองกับหยองน้องตะของเด้อค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยแหละ ชีวิตการทำงานเนาะค่ะดอกบ่ต้องไปซีเรียสอีหยังค่ะม่วนม่วนจวดจวดจัดจัดไปเรื่อยๆเนาะ มันก็สิบ่ซีเรียสบ่เครียดหยังเฮาก็เฮ็ดงานอย่างมีความสุขทีมงานเฮาก็มีความสุขกับการทำงานเนาะ ไปซีเรียสไปเครียดแล้วก็โอ้ยอยู่บ่เป็นสุข โอ้ยบ่ได้จม บ่ได้จมใส่เลย เอาไป แล้วไปแล้ว แล้ว หัวหน้าอยู่นี่เด้อ ไปแล้วเด้อ อย่าดื้อเด้อ <laughs> เดี๋ยว bye bye หัวหน้าก่อน bye bye <laughs> หัวหน้า bye bye ไปน้ำมา ไปน้ำมา ไหว กูบ่ไปน้ำ เอาบอกกับบ่ เอา ไปตาตาไปเฮาไปลูกหลาไป มันยังอยู่ ตาไปลูกไป ไป เดี๋ยวสิเพิ่งสิพาไปเบิงหน้างานของเฮาอีกทีหนึ่ง โอ้ย มีอารมณ์หาวบัดหานี่ ไปพัดคุณแล้วค่ะทุกคนค่ะ เจอกันสายหกเหนือเด้อค่ะเด้อสายหกเหนือเหนือเหนือ เฮาก็สิแล่นงานไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิปีใหม่เด้อค่ะเด้อ โอ้โอ้โอ้ คือว่าจวดออกให้เพิ่นแน่ลูก แล้วสิบ่ลบกันมาถือกบ่ เดี๋ยว เจ๊พึ่งก็จะไปกับน้องอามน้อยนะจ๊ะเพราะว่าน้องอามน้อยคันแรก โอ้ย ขี่รถนำผู้เบาโอ้ <laughs> ผู้เบาหลอกรถ ขอบคุณครับโอ้ยอิช
ไม่เอากระบะไปบ่
อันไป ก็สิขึ้นไปเอารถเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอเคค่ะ ไป ทุกคนค่ะเจอกันน้องอามนะคะ
ครับ เป็นไงขึ้นคันใหม่ ครั้งแรกเนี่ยขับขึ้นบ่อ
อ๋อเหรอ
ใช่
มีความรู้สึกว่าไงเขียวมิ้นเป็นยังไง
มัน
มันไม่เหมือนแดงไหม
ไม่ ใช่มันไม่เหมือนแดง
เดอะเรดดีกว่า
รถมันนิ่มเกิน เหมือนคันเหลืองเลยเอามาใหม่ๆมันก็นิ่มเนี่ยต้นใช่
ใช่ไหม
เคยขับท่อดังๆแล้วก็ขับเงียบๆนิ่ม
แต่เดอะเรดดีกว่าใช่ไหม เดอะเรดดีกว่าทุกคน
ใช่
เนี่ยรถอามน้อยนะคะทุกคนค่ะสะอาดสะอ้านเนี่ย เงาวิ่งเลยทุกคนเอ้ยเปียเปีย เนี่ย เป็นผู้เบาอย่างก็สิสะอาดสะอาดแต่ว่า
สะอาดได้รถหรอคุณว่าสะอาดหรอครับ
บ้า นิสัยคนนั่นแหละเจ้าสิเฮ็ดให้สะอาดเนาะ แต่น่า ปุ่น มันปากทางเข้าอยู่ปุ่นค่ะทุกคนค่ะมุดป่ามันออกมานะคะมุดป่ามัน
พูดถึงมันเกตตัวเร็วเนาะ
ใช่
โตเร็ว
แกปลูกมาตอน ก่อนฝนหน่อยหนึ่งเดียวเนาะ
ใช่
ฝนแรกฝนแรกมานิดๆแล้วแกก็ปลูก
แล้วก็มัน
ก็จากฝนมานี่ก็ถึงนี่ก็ไม่กี่เดือนเอง6 เดือนนะมะ
ช่องแก
6 เดือนมันนี่มัน6 เดือน อยู่อะ โอเคเดี๋ยวจะพึ่งสิไป
6 เดือนก็ใบเกือบหมดต้นแล้ว
เอารถ 6 เดือนได้นี่ แต่หัวก็งามได้ล่ะเห็นมันโผล่มา แต่ก็บ่แน่หรอกว่าอาจจะหัวหน่อยก็ได้เพราะต้นมันงาม
ตัดหลังปีใหม่พอดี
โอเค ถึงปากทางแล้วทุกคนจ้ะเดี๋ยวเพิ่งจะไปเอารถแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยว
โอเคแล้วเราค่อยเจอกันนะคะ ถึงปากทางแล้วทุกคนค่ะ ไปแต่เลยจอดอยู่นี่ เดี๋ยวเราสิไป ดูหน้างานของเรานะจ๊ะทุกคนค่ะไป จะเพิ่งกลับรถกัน ไปทุกคนโอเคค่ะบ๊ายบาย